หากคุณทำผลงานได้ดีแต่คุณไม่รับคำชมเลยนะ ถ้าคุณอยากได้รับคำชมดีๆ เสียงปรบมือหรือกำลังใจจากเพื่อนร่วมงานเนี่ย อย่าคาดหวังให้คนอื่นมาอ่านใจเรา สวัสดีครับ พบกับ How to Rich คิดให้ถึงล้านอยู่กับผมปฏิมากรบุญปีหนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้มีบทความดีๆที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังเป็นอาหารสมองในตอนเช้านะครับ เติมพลังงานดีๆให้กันทุกวันนะครับ จงกล้าขอในสิ่งที่ตนเองต้องการ ผมคิดว่าหลายคนเคยมี moment moment ที่อยากได้สิ่งนี้นะ แต่ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน mindset กัน การพูดออกไปตรงๆ ไม่ได้สิ่งที่ผิด บางทีมันอาจจะเติมเต็มให้กับคนรอบข้าง หรือตัวเราด้วยเช่นกันนะครับ ในบทความเขาบอกไว้เลยนะว่าถ้าอยากได้อะไรควรจะบอกกัน ตรงๆ ความขี้เกรงใจอยากได้อะไร แต่ไม่ยอมบอกมักจะทำให้ได้รับในสิ่งที่เราไม่ได้อยากได้จริงๆ บางครั้งเนี่ยเราตั้งใจทุ่มเททำอะไรบางอย่าง เราอาจจะคาดหวังให้เขาทำตามในแบบที่เราต้องการนะฮะ ให้เป็นเหมือนเราพูดง่ายอยากให้เป็นเหมือนเรา แต่บางครั้งมันก็ไม่ไง มันก็เราอาจจะคาดหวังมากเกินไป บางครั้งก็อาจจะผิดหวังนะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณก็เช่นเดียวกัน หากคุณทำผลงานได้ดีแต่คุณไม่รับคำชมเลยนะ ถ้าคุณอยากได้รับคำชมดีๆ เสียงปรบมือหรือกำลังใจจากเพื่อนร่วมงานเนี่ย เขาบอกไว้เลยนะว่าให้บอกออกไปตรงๆนะครับ เช่น คุณอาจจะปิดดีลลูกค้ามาได้เนาะ บอกไปเลยว่าในที่ประชุมเลย ผมปิดดีลลูกค้านี้ได้ ผมทำโปรเจกต์นี้ success ได้ยอดขายเพิ่มเท่านู้นเท่านี้ ขอเสียงตบมือให้ผมด้วยครับ อ่า อันนี้อาจจะดูเคอะเขินหน่อยเนาะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ คุณสามารถพูดออกไปได้แบบตรงๆเลย มันอาจจะทำให้บรรยากาศมวลรวมในที่ประชุมแห่งนั้นดูสนุกขึ้นก็เป็นได้ แล้วมันก็เติมเต็มคุณได้ไง บางทีมันอาจจะเคอะเขินน้อย แล้วคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันทำไมเราต้องไปขออะไรแบบนี้ด้วย เฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ คือเราบอกในสิ่งที่เราต้องการ มันคือความชัดเจนอย่างหนึ่งอะนะครับ มันคือความชัดเจนอย่างหนึ่ง ไม่ได้เป็นการที่เราเสแสร้งอะไร คนก็จะเห็นว่าโอเค คนนี้เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาเว้ย อยากได้อะไรก็พูดออกไป มันทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกคอนเน็กกับเรามากขึ้น อยากร่วมงานด้วย เนี่ยครับ คือในมุมที่ดีๆ มันก็มีการขอในสิ่งที่ต้องการออกไปตรงๆนะฮะ คือวิธีนี้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการคอนเน็กกันระหว่างเพื่อนกับเรา หรือคนที่เรารักกับเราได้อีกทางหนึ่ง มันทำให้เราได้พูดคุยกัน แล้วก็รู้สึกเติมเต็มมากขึ้นนะครับ คือการบอกไปตรงๆในสิ่งที่เราอยากได้จากคนนั้น อย่าคาดหวังให้คนอื่นมาอ่านใจเรา เหมือนที่ผมพูดแล้วเมื่อกี้ คุณอาจจะปิดดีลได้ คุณอาจจะคาดหวังให้คนอื่นมาชื่นชมเรา เฮ้ยแต่บางครั้งมันไม่ได้ <laughs> คุณนั่นแหละ โอเค ต้องบอกไปตรงๆเลยนะครับ อันนี้คือวิธีที่เรียบง่าย แต่ผมมองว่าทรงพลังแล้วก็ทำได้ง่ายด้วย ช่วงแรกอาจจะต้องฝึกหน่อยเนาะ อาจจะดูเคอะเขินหน่อยนะ แล้วเมื่อคุณได้รับคำชมแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมขอบคุณเขาเหล่านั้นด้วยนะ สุดท้ายคนเหล่านั้นก็จะมี reaction กับเรา รู้สึกว่า ทัชใจเขามากขึ้น รู้สึกคอนเน็กกันมากขึ้น ก็ร่วมงานก็พูดคุยกันในเรื่องอื่นต่อไปได้ดีมากขึ้นเช่นเดียวกัน ข้อนี้สรุปนะก็พูดในสิ่งที่เราต้องการออกไปตรงๆ ถ้าคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยมันเราได้รับสิ่งนั้นน้อยไป เราก็บอกสิ่งที่เราอยากได้ออกไปแล้วว่าเราอยากได้แบบไหน เท่านั้นเองครับ ขอบคุณที่อยู่กันจนจบครับ ถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผม How to Rich คิดให้ถึงล้านนะ และเกิดคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ความรู้ดีๆ ทักษะในการพัฒนาตัวเองดีๆแบบนี้นะฮะ แอดไลน์ at how to rich ไว้ได้เลยนะฮะ เมื่อมีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ผมจะส่งตรงไปที่มือถือของคุณ คนแรกเลยครับ และพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ